มึงก็จอดกันสิเดี๋ยวร้องให้ดูว่ามันคืออะไร
รถกูจอดไม่ได้
เอ้ามึงไปไหนล่ะ
รถกูไหล
มามาถอยมาถอยมา
กูรออยู่ตรงสะพาน
อันนี้ได้ยินเสียง stream กูไหมได้ยินเสียง stream กูไหมได้ยินไหมเบสได้ยินใช่ปะ
ได้ยินดิ
เดี๋ยวมึงดูนะดูนะกูขับอยู่นะกูเร่งอยู่นะดูนะเร่งอยู่นะ
อันนี้ทะลุ
ได้ยินแล้ว
<laughs> ได้ยินอยู่
กูว่าน่าจะต้องขับช้าๆกว่าเนี้ย
ไอ้รู้
แต่มึงได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน
มึงก็ขับมาอยู่ข้างหน้ากูอีกนิดนึงดิ รถกูถอยไม่น่าขึ้นหรอเบสเปิดโหมดสปอร์ตถอยแม่ง
อืม
ไอ้เหี้ยได้ด้วยดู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 มาดูแล้ว stream กูเลยเออ <laughs> ดูนะ เบสขับดีๆดูนะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ๊ะ
ถ้าขับสัก30อะ
เสียงรถกูคัง
โอเค ไฮเทคดีว่ะ
ว่าไม่น่าจะมีนะ
แต่
รถ
ไม่มีเทคโนโลยีอะไรหลากหลายนะมึง
รถเทสลาไม่น่าจะมีนะ
อ่ะ <laughs> ตืดตืดตืดไม่มีแล้วก็ทำเองเลยดิเบสเออได้วะเฮีย
เอ๊ะ
โอ้ แบบนี้มึงก็ขวางทางก็ได้เลยดิเบส
<laughs>
ก็ขับแรงๆเลยดิเห็นล่าไม่ได้แค่
โอ้ ย
มันไม่ตืดตืดตืดแต่มันชนเลยเบสเมื่อกี้เลยเฮียระบบเกมนี้แม่งหลากหลายดีว่ะรู้เลย
แต่เทสลาไม่เห็นหลากหลายเลย
ไอ้รีบเกิน
อุ้ยแป๊บนึงนะกำลัง
กูเกมนี้เป็นเกมที่อ่ะสมจริงมากเลยขวานรู้ป่ะ
โคตรสมจริงที่สุด
เรียกว่ามีระบบแบบเหมือนชีวิตจริงอะถ้าแบบเตือนกันชนด้านหน้าไว้ถ้าเราขับอะถ้าแบบมีอะไรแบบเราเผลอขับใกล้ชนอะมันจะจอดได้เองเว้ยก็ได้ต้องขับช้ากว่านี้นะเว้ย จอดดิจอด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 ขวานดูนะขวานดูดูดู ไม่ได้กดเบรกนะ อะนะรถกูบินได้เลยนะกูอยากจะบอกให้เบส
นะ
เออเชื่อกูไหมกูพูดมาเนี่ย
ไม่
ดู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 โอ้ค้างโอ้ดูนะดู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  แล้วนะพร้อมบินแล้วเนี่ย
ก็ คิมคิม
โอ้ ลองที่ทำให้ถุงยางมันขึ้นมา
อะไรนะถุงยาง
เนี่ยถ้าชนเดียวเนี่ยขวาน
ถุงลมไม่ใช่
ถุงลมเออถุงยางอะไรไอ้สัตว์เออเบสรู้จัก ambient light ไหมโอ้
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ถุงลมอันนี้ตายละ
ดูดู ambient light นะ ม่วงเออ
ไหนแถบสีนี่
เปลี่ยนไหมวะเออนี่ไงเปลี่ยนไงแต่มันอ่อนๆอ่ะ ไม่มีคันหนึ่งเปลี่ยนเยอะกว่านี้อีกคันเนี้ยคันนี้เปลี่ยน
แค่เนี้ยนะ
อ๋อ
มีไหมวะคันนี้เออนี่ไงคันนี้ก็มี ambient light start เออคันนี้มี นี่ไงขอบประตูเนี่ยขวาน เราไม่เห็นสีอื่นนะนี่สีแดงสีแดงถ้า อะไรอ่ะเปิดทรังเบสกูรู้มึงร้อนเปิดกระจกให้ ดูดูเปิดซันรูฟไปเลยอะดูดู อะเนาะ
ไหนอะ
ร้อนไหมเบส
ยังเห็นกระจกอยู่เลย
บนหัวมันเปิดได้แค่นี้ <laughs> มึงจะเอาอะไรมากถ้าจะเล่น ambient ก็ว่าไปเล่นในเบนซ์ดีกว่า ยังไงขวาน ambient light ที่เห็นชัดกว่าเดิม
อุ้ยตรงใต้เลย
ยังไงสีม่วงโอ้ ขวานดู ambient light สีม่วงสิ มันเปลี่ยนยันไอ้ที่รองเท้าเลยมึงเห็นไหมเวท ดูเนี่ยสีเปลี่ยนแล้วเนี่ย เปลี่ยนยันลำโพงอ่ะลองสีแดงดิไปเล่นอีก map ไหมมันมีรถเยอะกว่านี้อีกนะ
ไม่เอา
ลองเบสอีก map หนึ่งอ่ะรถโคตรเยอะเลย
ไม่เอาพอแล้วเนี่ย
ไปเล่นอะไรอ่ะ
ได้คลิปแล้วเนี่ย
อุ้ยฮะ
ได้คลิปแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ได้คลิปแล้วกูอ่านไว้เนี่ย
เหี้ย
ไปแล้ว